รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีจ้า สวัสดีครับคุณผู้ชม
ขออภัยสวัสดีค่ะหาวกว้างไปหน่อย
เดี๋ยวเงินเขาหลุดออกมาจากปากหรอก
เงินปากผีอุ้ยตายพอดีเลยคุณผู้ชมค่ะ
คัดละครแป๊บนึง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับผมไม่ต้องห่วงแต่เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจ๊อบกับแยมจะเอาสิ่งดีๆมาฝากแน่นอน มันมีปรากฏการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ยังไง
คือบางคนบอกว่าเก้าอี้ออฟฟิศเก้าอี้ผู้บริหารนะมันไม่ใช่ว่าอะไรมันจะมาขายในทีวีได้หรอก
จ้ะ โอ้ย
เขามีเก้าอี้กันอยู่ทุกบ้านแล้วแต่ปรากฏการณ์หลักก็คือเก้าอี้จาก
ค่ะ
BRUNO CHAIR ซึ่งไม่ใช่ตัวนี้ด้วยนะอันนี้รุ่นใหม่นะฮะ
ใช่
เราเคยขายหมดไปแล้วกลางรายการของช่อง 3
โซเอากลางรายการช่อง 3เลยวันนั้นรายการสด
ใช่ คนที่บางคนโทรมาแล้วบอกไม่ได้ของด้วยกับขออภัยจริงๆปีใหม่แล้ววันนี้อัปเกรดมาให้ตัวนี้นะฮะบอกเลยว่าตอบโจทย์ทั้งคุณพ่อคุณแม่บางคนบอกว่าอ่ะนั่งเฝ้าร้านกันอยู่ใช่ไหมเฝ้าเก๊ะอยู่ใช่ไหมหรือ่บางคนอ่ะทำธุรกิจส่วนตัวเป็นผู้บริหารอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ฮะ ใช่ โอ้โหหลังขดหลังแข็งใช ค่ะ
เก้าอี้สำคัญมากครับพี่แยม
เพราะคุณนั่งทั้งวันคุณไม่ได้นั่งแค่ชั่วโมง2ชั่วโมงนะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่นั่งทำงานทั้งวันบางทีถ้าเกิดว่าไม่มาใส่ใจเรื่องของการเลือกเก้าอี้เขาบอกเวลานอนยังต้องเลือกหมอนสุขภาพต้องเลือกเตียงดีๆเพื่อจะได้หลับสนิทแล้วตื่นไปทำงานทำไมเวลานั่งทำงานไม่เลือกเก้าอี้ให้ดี
ใช่ อืม อืม อืมอืมอืม อืม มันเลยต้องเป็นเหตุผลว่าเก้าอี้ผู้บริหารดีที่สุดตัวนี้อัปเกรดมาคุณผู้ชมดูนี้ก่อนนะ
ค่ะ ไหน
ไอ้ที่โอบข้างๆตรงเนี้ยเขาทำมาให้ใหญ่ขึ้นอันนี้คือ2ชั้นนะฮะเห็นไหมฮะ
โอ้โหบุนวมมาเลยค่ะ
2 ชั้น แล้วตรงนี้เป็นหนัง PU เกรดพรีเมียมฉะนั้น
VIP
ผิวสัมผัสจะ feel เหมือนกับเป็นหนังเลย
ค่ะ
สรีระเนี่ยโอบอุ้ม
โอ้โห
โอบอุ้มไล่ลงมาเรื่อยๆตรงนี้เห็นไหม
โอ้โห
ทั้งตัวแล้วเชื่อไหมว่าบริเวณตรงกลางตรงเนี้ยเขามีฟังก์ชันสั่นเพื่อความผ่อนคลายจริงๆ
ทำไมคะ เฮ้ย โอ้งั้นเวลาที่เราพิงหลังเข้าไปทั้งแผ่นหลังเนี่ย
ตรงเนี้ย
คล้ายกับเหมือนเรานั่งบนเก้าอี้นวดอ่ะหูยได้ feel ผ่อนคลายเนอะ
ขนลุกเลยนะฮะฉะนั้นใครที่ดูอยู่นะครับผมไม่ต้องให้คนข้างบ้านมานวดให้แล้วนะ
โอ้โหดี
นี่เอาเก้าอี้ตัวนี้ไปนวดผ่อนคลายได้เลยนะครับผม
ค่ะ
บอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวใหม่อัปเกรดทั้งหมดใหญ่ขึ้นฟังก์ชันครบ่เลยแล้วก็ตัวนี้รับน้ำหนักได้200นะฮะ
ใหญ่ ค่ะ ใช ค่ะ
200กิโลนะฮะแต่ราคา เบาๆเหมือนเดิม
คุณผู้ชมถ้าเห็นแบบนี้แล้วแถมฟังก์ชันสั่นเพื่อความผ่อนคลายยำตีไปเลยหมื่นกว่าหมื่นปลาย
ใช่ ใช่
วันนี้เป็นยังไง
วันนี้ราคาเบาๆ
ค่ะ
เราให้จ่ายแค่ประมาณเอาเป็น 3,490 บาทพอ
พร้อมกับมีของแถมอีกตั้ง3อย่างนะคะกระเป๋าใบใหญ่เอาไว้เก็บหมอนเก็บผ้านวมได้แถมให้อีก1พัดลมตั้งโต๊ะแบบพับได้พกพาได้อีก1แล้วก็มีเครื่องดูดฝุ่นไร้สายอันนี้ส่วนตัวยังอยากได้มากเลยคุณผู้ชมไม่ต้องซื้อแล้วแถมฟรีตั้ง3อย่างทั้งหมดเนี้ยจากหมื่นกว่าบาทวันนี้
1 2 3 แถมให้
3,490 บาท
และที่สำคัญผ่อนได้นะครับ0% 3 เดือนนะฮะโทรจองสิทธิ์ไว้ก่อน
ค่ะ อุ๊ย ค่ะ
1440นะครับยังไม่ต้องโอนตังค์และไม่มีค่าจัดส่งแม้แต่บาทเดียวนะเก้าอี้ตัวใหญ่ๆไม่ต้องมีค่าจัดส่งนะฮะ
ส่งฟรี ค่ะ
แต่ที่อยากจะให้ดูก็คือตัวนี้นอกจากเมื่อกี้ผมให้ดูความนุ่มแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ที่สำคัญของเก้าอี้ผู้บริหารคือมันต้องรองรับสรีระเห็นไหมที่มันเป็นป้องๆแบบนี้เพราะเขาต้องการให้ช่วงบน
บุนวมให้ ค่ะ
ช่วงศีรษะช่วงต้นคอมันผ่านการรองรับสรีระช่วงไหล่ผ่านการรองรับสรีระนะฮะตรงนี้นะฮะเห็นไหมฮะที่มันเป็นช่วงนี้
ค่ะ ค่ะ โอ้โห
ตรงไล่ตรงนี้ช่วงหลังส่วนบน
รับอย่างดี
รองรับแล้วมีการอบอุ่นด้านข้างตรงนี้อ่ะกล้องดูตรงนี้เห็นป่ะเวลาเรานั่งปุ๊บมันจะโอบมา
สุด โอ้โหสบายค่ะ
และตรงนี้เธอ ไอ้ลูกนี้เนี่ยสำคัญ
อันนี้ไฮไลท์เลย
อันนี้เป็นหลังส่วนล่างบางคนจะชอบแบบปวดก้นกบอะไรพวกนี้
ต้องเอาหมอนมายัด
อันนี้ไม่ต้องแล้วนะฮะ
เขา built-in ไว้แล้ว
มันมีให้เรียบร้อยไล่ลงมาตรงนี้เวลาที่เรานั่งไปเนี่ยกดน้ำหนักไปอย่างดี
ค่ะ คุณผู้ชม ดูความนุ่มดูความรับน้ำหนัก
นะฮะ
โอ้โห
และ ตัวนี้รับน้ำหนักได้200
ค่ะ
กิโลเพราะอะไร
ใช่ใช่
ล้อคือเป็นโครงเหล็ก
5 แฉกเลยนะ
ล้อ5แฉกฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เรานั่งไปนะไม่ต้องห่วงว่านั่งไปแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยหรือเปล่า
โอ้ เอ็นเลย มันไม่พลิกไม่ เอ็น
no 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 เอนได้เลยอย่างนี้
โอ้โห คุณพ่อคุณแม่ที่ดูอยู่
มันนิ่งเลยเห็นไหมเก้าอี้มันนิ่ง
ดูความฟินนะนิ่มใช่ไหม
นิ่มมาก
มันนิ่มขึ้นกว่ารุ่นเดิมด้วยเพราะว่าตั้งแต่ตรงนี้เลยค่ะศีรษะต้นคอบ่าตรงนี้นะคะเหมือนบุบ topper เหมือนมีหมอนหนึ่งใบอะมารับหลังตรงนี้ยังไม่พอชิ้นนี้อีก
เฮ้ยสบาย ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
เนี่ยสบายหลังมันโอบใช่ไหมเราก็จะนั่งทำงานได้มากขึ้นส่วนตรงนี้เนี่ยคือเขามันตรงเนี้ยปกติปวดเอวนี่ก็รับมาให้และบริเวณก้นเนี่ยสำคัญมากนั่งจนก้นชาก็ทำงานไม่ไหววันนี้บุ
โอ้ย มันโอบอย่างดีใช่ครับ ตรงนี้ ใช่
topper แบบนี้มาให้เลยอยากเห็นตอนพี่จ๊อบเอนยาวไปเลยอะ
อันนี้เอนอ่ะ
ค่ะ
ทั่วไปจะได้เท่านี้จริงๆ
ใช่
แต่ถ้าเป็น BRUNO CHAIR ไม่ครับตรงนี้นะฮะ
นี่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 
เดี๋ยว จอบไม่ได้ทำอะไรไม่ดีไม่งามจอบแค่จะให้ดูตรงนี้
ค่ะ นี่ ดึงออกมาเลย
พอพลิกตรงนี้ปุ๊บ
โอ้โห
การเอนของคุณอ่ะ
ค่ะ
มันจะเหมือนกับเกือบ180องศาคือเหมือนเอนนอนหลับไปเลยอ่ะพี่แอม
เหมือน sofa bed เลยอารมณ์เหมือนกับว่าขึ้นเครื่องแล้วก็เอากลนแล้วเพราะว่าเขานั่ง First Class ค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะทั้งหมดนี้คือถ้าเห็นสภาพเนี้ยคุณผู้ชมแน่นอนหมื่นปลายๆค่ะ
เนี่ย วันนี้ 3,490 บาทผ่อนได้ 0% 3 เดือนและไม่มีค่าจัดส่งแล้วนะฮะ
ค่ะ
ปกติเก้าอี้นี่เขาต้องส่ง200 300แน่นอน
ใช่
ของเราส่งฟรีถึงหน้าบ้านฉะนั้นเนี่ย
โอ้
ทีมงานเช็คให้หน่อย
ค่ะ
53 เซตครับ
ต้องรีบนะนี่คือช่อง 3คนดูทั่วประเทศเลยแล้ววันนี้คุณผู้ชมจ่าย
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากที่โทรมาสั่งครับ
3,000 กว่าบาทนี่คือเก็บเงินปลายทางส่งฟรีเก้าอี้ตัวเบอร์เริ่มเลยนะคุณผู้ชมส่งฟรีได้ยังไงเนี่ยตัวใหญ่มาก
ถูกต้องฮะ พอเวลาแบบ
ค่ะ
เอนเสร็จปุ๊บอยากจะมาแบบทำงานแล้วหรือบางคนบอกว่าอ่ะฉันอยากจะให้ลูกให้หลานเอาไปนั่งเรียนอะไรต่างๆเนี่ยก็พลิกพับเก็บมากลายเป็นเก้าอี้ที่ดีต่อสรีระ
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ไม่ต้องห่วงบางคนกลัวเป็นเรื่องออฟฟิศซินโดรมใช่ไหมมันก็จะได้นั่งได้ถูกสรีระมากขึ้น
ค่ะอุ้ยสบายมากจริงๆคือรองรับมากกว่ารุ่นเก่าจริงๆแต่อยากรู้ว่าเราเปิดระบบสั่นยังไงคะพี่จ๊อบ
นี่
ยังไงเสียบปลั๊กไหมต้องเสียบปลั๊กไหม
อ่ะกล้องดูตรงนี้ ไม่ต้องเดี๋ยวฉันขออนุญาตหยิบหน่อยนะอุ้ย
เนาะเหรอ
เฮ้ยล้วงอะไรไม่ใช่จะล้วงอะไรจะให้ดูตรงนี้
ไหนอะไร อุ้ย เอา power bank มาทำอะไรอ่ะ
ตรงนี้มันจะมีสายมาให้คุณผู้ชมเอา
ค่ะ
power bank ที่บ้านที่ตัวเองมีเนี่ยนะฮะ
อ้าวไม่ต้องเสียบปลั๊กไฟเหรอ
เสียบ ไม่ต้องเสียบแบบนี้เสร็จปุ๊บ
อุ้ย ค่ะ
แล้วกดปุ่มไปเลยสีแดงตรงนี้มันจะเป็น on off
อุ้ยโห
มันสั่นเลยเธอ
เฮ้ย คุณผู้ชม feel ของแยมตอนนี้นะเหมือนเก้าอี้นวดตัวเป็นแสนอะโห
เดี๋ยวเพิ่มระดับให้
คือนี่คือคิดว่าจะซื้อเก้าอี้ทำงานได้ทรงเก้าอี้ผู้บริหารอย่างหล่อเลยแต่เหมือนกับได้เก้าอี้นวดตัวเป็นแสนด้วยเพราะพอนั่งปุ๊บนะโอ้โหอยากจะพิงหลัง
ถูก
feel แบบนี้ดีมากเลยทั้งหมดนี่ 3,000 กว่าบาทเองเหรอ
ใช่จ้ะถ้าเกิดว่าไปดูเก้าอี้ออฟฟิศอะปกติมีเป็นเกือบหมื่นแน่นอน
ใช่ค่ะ
วันนี้ 3,490 ผ่อนได้ 0% 3 เดือนย้ำ
โอ้โห
0% นะฮะ
ค่ะ
โทรหา call center ก่อน 1440 ว่าเฮ้ยโอเคผ่อนได้ไหมนะฉันมีบัตรผ่อนได้ไหมนะหรือจ่ายเต็มไปเลยดี
ค่ะ โอ้โห ค่ะ
แต่ไม่ว่าจะเป็นผ่อนหรือจะเป็นจ่ายสด
ค่ะ
ไม่มีค่าจัดส่งแล้วนะครับ
โอ้
ย้ำไม่มีค่าจัดส่งแล้ว
ส่งฟรีทั่วประเทศแต่ตอนนี้เหลือ
ใช่
42 เซตเท่านั้นคุณผู้ชมค่ะที่เห็นแยมนั่งสบายแบบนี้คือไม่ใช่เฉพาะคนทำงานนะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นแบบเจ้าของธุรกิจเอ่ยคุณพ่อคุณแม่หรือนักเรียนนักศึกษาเนี่ยคือไม่ใช่ว่าเก้าอี้ให้นั่งพลาสติกอะไรก็ได้นะ
ไม่ได้
นั่งนานน่ะมันก็ทำให้แบบส่งผลต่อร่างกายแล้ว
อ่ะ power bank เธอถือ
ก็สุขภาพเหมือนกันแต่อันนี้ยังชอบมากๆเลยคุณผู้ชมคือด้วยความดูว่ามันสวยแล้วเนี่ยพอถึงฟังก์ชันที่เราอยากจะงีบอะค่ะขออนุญาตนะคะ
อยากจะเอนใช่ไหม
อยากทดลองใช้ให้คุณผู้ชมดู โอ้โหขออนุญาตนะคะคุณผู้ชม
คือ เราจะบอกอย่างนี้นะ
โอ้สบายเต็มตัวมาก
มันเป็นการเอนไปแบบไม่ต้องห่วงว่ามันจะหงายหลังหรือเปล่ามันจะเงื้อไปข้างหน้าไหมเพราะว่าเขาคิดสรีระมาแล้วว่ามันจะกระจายน้ำหนักทั่วกันจริงๆนะฮะ
ค่ะ ใช่ โอ้ เนี่ย จริงๆแล้วยังปรับเอนได้มากกว่านี้นะคะแต่ตอนนี้คือยังว่าสบายแล้วแล้วก็กำลังนั่งคุยกับคุณผู้ชมพอดีเป็นระดับดูทีวีก็ได้รองรับตั้งแต่ต้นคอหลังเอวที่แบบปกติต้องหาหมอนมายัดใช่ไหมแล้วมันมีระบบสั่นตอนนี้ผ่อนคลายเหมือนกับนั่งอยู่บนเก้าอี้นวดจริงๆสำหรับแยมนะและแยมชอบมากเลยซื้อเก้าอี้ทำงานเหมือนได้เก้าอี้
ใช่
sofa bed มันเอนแล้วมันยืดเลยหลับดีกว่า
คิดในใจแบบนี้นะที่ปีที่ผ่านมา
ค่ะ
ทำงานหาเงินหามรุ่งหามค่ำนะ
จริงจริงจริง
ไปนั่งให้ปวดเมื่อยนะแล้วก็ต้องไปเสียค่านวดมานะ
เนาะ ใช่
ลองปีนี้ลองดูครับต้นปีอยู่
ค่ะ
หาเก้าอี้ที่มันตอบโจทย์สักหนึ่งตัว
ถูก
ผมคิดว่าจากใจเลยนะในราคา
ค่ะ
3,000 หน่อยๆเนี่ย
อืม
เก้าอี้ตัวนี้ตอบโจทย์เลยนุ่มสบายรองรับสรีระได้หมดจริงๆ
อ๋อ ค่ะ
ให้มันช่วยเราทำงานได้เป็นอย่างดีในปีนี้นะ
จริง อืม ค่ะ
ให้ในราคา 3,490 อ่ะ
คือเริ่มต้นปีแบบนี้คือมันเป็นโปรโมชั่นต้นปีด้วยไงคุณผู้ชมค่ะที่จัดมาให้นะคะเพราะปกติมันจะโซเอาแล้วต้องรอนานอย่างเมื่อปีที่แล้วที่โซเอาไปนี่คือรอนานมากนะคะกว่าจะได้มาวันนี้เรียกว่าซื้อของขวัญปีใหม่ให้กับตัวเองในการทำงานตั้งแต่ต้นปีเวลาที่เรานอนเนี่ยหลับไม่สนิทตื่นมาก็ทำงานแบบอ้องๆปวดหัว
ใช่ เอาไว้ จะหรอ
แล้วเวลานั่งทำงานยังต้องหลังขดหลังแข็งอยู่บนเก้าอี้พลาสติกกันอีกเพราะฉะนั้นวันนี้โปรโมชั่นมาแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะมีคนถามแล้วเดี๋ยวนอกจากเก้าอี้ตัวนี้ได้ของแถมอะไรบ้าง
ค่ะ ว่า โอ้จริงด้วยจริงด้วย
เดี๋ยวให้ดูนะ
ค่ะ
ของแถมเนี่ยจะเป็น
นี่
กระเป๋าผ้านวมนะฮะเอาไปใส่ผ้านวมได้เลยบางคนบอกไม่มีที่เก็บฝุ่นเยอะ
ค่ะ
พัดลมแบบตัวนี้พับเก็บได้นะฮะแล้วก็ที่ดูดฝุ่นแบบ
ค่ะ โอ้
ไร้สาย
ไร้สายคุณผู้ชมเครื่องดูดฝุ่นราคาไม่ได้เบานะคะวันนี้3อย่างแถมฟรีหมดเลยจ้า
ทั้งหมดนี้นะฮะจาก 12,000 นะถ้ารวมของแถมด้วย
ค่ะ
12,000 กว่าบาทนะฮะ
ฮะ
วันนี้จ่าย
ค่ะ
3,490 บาทรอสายนิดนึงตอนนี้เหลือ26
ค่ะ
ตัวนะครับ
น้อยมาก
รอสายนิดนึงนะครับคนดูช่อง
ค่ะ
3 ทั้งประเทศเป็นล้านๆคนนะฮะ
ใช
ขอ่ให้ทันแล้วกัน
ค่ะ
1440 จองสิทธิ์ไว้ทุกออเดอร์ไม่มีค่าจัดส่งแม้แต่บาทเดียวเดี๋ยวอันนี้ไปส่งให้ถึงหน้าบ้านเลย
ไปส่งฟรีเก็บเงินปลายทางโทรด่วน1440สั่งเก้าอี้ผู้บริหาร BRUNO CHAIR ค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวไปดูละครต่อนั่งเก้าอี้นี้